จานเท่าไหร่ก่อน
จานละร้อย
จานละร้อยซุ่มนี่
อันนี้ได้บอกอันนี้สองร้อยจ้ะตรงนี้ร้อย
จานละสองร้อย
สองร้อย
จ้าอันนี้ร้อยจ้าอันนี้ร้อย
มีสองจานนี่อันละสองร้อยค่ะ อันนี้ร้อยห้าสิบอันนี้ร้อยเดียวจ้า
เขาก็ว่าอยู่มันคืองามก่อนหมูสะดอก
สองจานสองร้อยว่า
จานละสองร้อยอันนี้
ลดได้
จ้ารถให้คือกันสองร้อย
อันนี้ก็ร้อยป่ะเนี่ย
จ้าอันนี้ก็ร้อย อันนี้ก็ร้อย
เอาตัวนี้แต่ตัว
เลือกเลือกบ่เป็น
เอาไป
แม่ก็บ่เป็น
แม่บ่เคยเก็บ
เอารถแม่หันจ้าจาน
คนงาม
แม่ทางนั้นสี่จานร้อยเด้อ
อันนี้แต่
งาม
จ้า
ไม่ไม่
ไม่ได้จาน
มาเบิ่งน้ำพุ่นบ่มาเบิ่งซะก่อนมาเบิ่งมาเบิ่งซื้อร้านนั่นแหละเอ้า
นี่จ้าล่างให้แล้วจ้า
พุ่นทั้งพุ่นสามสิบบาทแล้วท่านทั้งพุ่น
อันนี้สี่จานร้อยจ้า
โอ้ขอเสียไปหนึ่ง
จ้า
จานร้อยนี่
สี่จานร้อยจ้า อันนั้นล่างให้แล้ว
อันนี้ก็สี่จานร้อยน้ำกันบ่นี่
โอ้จานละร้อยลดให้เธอได้เลยจ้า
อันนี้เห็นนะคะนี่
เฮ็ดพอไฟ
เฮ็ดตะไคร้จูงมาจานละร้อยจ้าแปดสิบก็ให้จ้าเฮ็ดตะไคร้แม่
แม่แบบไหนเลือกแบบแม่
เอาก็อันนั้นอันอย่าง
นี่แกงแล้วเหรอบ่ครับ
สี่จานร้อยบ่นะเป็นหนึ่ง
จ้า สี่จานร้อยนะจ้า
จัดไปแม่สัน
จัดไปหั่นน่ะสี่จานร้อยหั่นน่ะ
อันนี้เห็นยังคะนี่แม่
เฮ็ดหยัง
อ๋อให้เพิ่งถ้าเพิ่นบ่เอาก็
บ่เคยกินนะ
เคยกินเออมันดำเลยเนาะ
เพิ่นเอิ้นเฮ็ดผลทาง
ครับ
เอามีเหมือนเนาะมันนี่เนาะ
กายดูอยู่
เพิ่นบ่กิน
กินเบิดจังมาแวะไม่ดอก
เพิ่นกิน
ก็ใหญ่เลยสามจานของใหญ่
บ่อืม
สามจานร้อย
เป็นหนึ่งซะ
อย่างหนึ่งจิ้มจิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆ
จ้า
เออเอามาได้แม่ขอไปใจกันเดี๋ยวเขาไปย่าง
จ้าจ้าถ้าคุณเบิ่งเพิ่นได้ล่ะ
เฮ็ดตะไคร้
เบิ้งเลยเบิ้งเลยเบิ้ง
แค่นี้ค่ะลูกเสียอ่อน
เดี๋ยวมาแวะใหม่
ไปกรุงเทพเอามือนี้ไปกินก่อน
ไปหน่อยแท้
พอดีอันสั่งคนไปทางคนเพื่อค่ะ เดี๋ยวถ้ามือใดกินเบิร์ดเราจังมาแวะเอาก็ได้
ก็เอานี่ตัวนี้ไปสิให้
โอ้ยปวด
เดี๋ยวขอย่างมาค่ะ
เอาอันนี้ก็ได้ตัวแม่ก็ลดให้เก้าได้ที่งามนี่ก็ได้
เอาเอาเอา
จานเท่าไหร่ดิ
จานละสองร้อยจ้า
สองร้อยล่างแล้วก็มีค่ะรถให้
แล้วก็มีนะ
ร้อยแปดสิบก็ขายให้อยู่
ซอยนั่นนี่
ฟังในร้อยแปดสิบกว่าขาย
ไปซิบกับขายหันตัว
ที่โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเด้อเฮ็ดเจ้ายังบ่แม่นเฮ็ดเจ้า
กล่องส่วนกันกล่อง
ขายร้อยแปดสิบ
ไข่ไม่ใช่เห็ดผงค่ะเห็ดตะไคร้จ้า
เห็นไข่ได้เห็นไหมค่ะ
ค่ะแม่จ้าเห็ดไข่จ้าขายด้วยค่ะ
เอาซอยนะ
จานน่ะนะ
แม่เพันรถให้นางนี่ร้อยแปดสิบน้ำงาน
ซอยคนนี้จักจาน
ล่างเรียบร้อย
สวยเนี่ย
ล่างง่ายค่ะมันงาม
อืม
กลางมาก
แม่
จานเท่าไหร่นะ
จานละสองร้อยเพิ่นลงแถวร้อยแปดสิบ
จานละสอง
ฟังนี่รถร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้เดนสันเท่าไหร่สัน
จานละร้อย
ร้อย สองจานร้อยแปดสิบผมก็ขายให้
นี่มันงามเลย
เอาแม่
ปวก
สองจานร้อยแปดสิบ
เฮียละงู
อันนี้จานละห้า
จานละร้อยแปดสิบ
นี่ค่ะสองจานร้อย
เป็นรถ
จานละร้อยแปดสิบจ้า
แปดสิบ
สองจานร้อยแปดสิบตัวนี้
อ๋อจานละร้อยแปดสิบ
จ้า
เป็นรถให้
เอาซอยแน่นี่ มาซอยคนแน่เฮ็ดแดง
อืม
เอาไปนะแม่
ไปนะ ยาย
เอาอยู่บ่
เอา
เอาซอยแน่
เป็นเท่าไหร่สองจาน
สองจานร้อยแปดสิบแม่นบอก
สอง จ้า เอาแม่
เอาไปแม่เลือกไป
เอามาใส่ถุงให้แล้วกัน
ร่วมกันบ่ได้นี่
จ้า
ได้ได้ค่ะ
เลือกได้
นี่บอก
มุดไปข้างละมุดใส่
มดเอาออกได้เบิ่งคน
อยู่ใส่มุดอันนี้
เบิ่งคนเอาตัวนี้เนาะมันก็จะออก
อืม หมดจอบ
ตัวนี้
มันหอมหลาย
มันหอม
ตัวนี้จานหนึ่งค่ะ
ตัวนี้เอาตัวนี้เนาะ
ตัวนี้
เฮ็ดปวกบ่เอาบ่จ้าสิรถให้อยู่
เฮ็ดปวกก็รถร้อยแปดสิบกว่าเลย
รถอยู่ข่อยเห็นว่าเขาก็ได้คือเอาซอยจะเล่าแท้
หาเราซอยมันในนั่ง แน่นั่นน่ะ อืม
เนาะเอาซอยข่อยเนี่ยค่ะ
ซ้ำนี่ก่อนครับ มาคู่มือไกลคู่มือ
มาอย่างเงี้ย
มาคู่มือ
บ้านมึง นะครับบ้านตัวมือ
นี่ผมอยู่บ้านว่านี่
ฮะ
ผมมาหาญาติอยู่บ้านว่านี่
เออบ้านนี่ไหนบ้านบ้านนี่ไหน
ผมมาบ้านโคกสะอาดครับ
เออมันต้องลาเข้าดิบ่
แม่นครับโคกสะอาดนี่ละ
ร้อยแปดสิบเนาะ
จ้า
เท่าไหร่เนี่ยคะนี่นับ
หกสิบละจ้ะ
ครบบอกโอเคขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
บอกเอาค่ะ